สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง อีกองค์หนึ่งครับนี่เป็นพระประธานนะพิมพ์พระประธาน ครับท่านชมฮะ เราจะเห็นเส้นซุ้มท่านเนี่ยฮะ จากตรงเนี้ยจะโยเข้ามาเนี่ยโยเข้ามาสู่ ด้านในขององค์พระเนี่ยฮะ และดูด้านซ้ายของท่านเนี่ยด้านซ้ายท่านเนี่ย ก็จะชิดขอบ ด้านบนก็ตัดเนี่ยชิดขอบ องค์พระท่านเนี่ยตั้งตรงจะตั้งตรงไปนะฮะ แล้วจะเห็นว่าพื้นที่ส่วนเส้นซุ้มจากเส้นซุ้มมา ด้านถึงตรงนี้แล้วก็เส้นซุ้มด้านซ้ายท่าน จากนี้มาถึงตรงนี้ฮะ พื้นที่บริเวณด้านขวาตรงนี้ จะน้อยกว่าด้านนี้ และบริเวณจุดสูงสุดของเส้นซุ้มคือจะอยู่บริเวณนี้นี่นะฮะ บริเวณนี้ครับ องค์นี้ฐานชั้นล่างจะเป็นฐานตันฐานชั้นสองก็จะเป็นแบบฐานสิง ฐานบนชั้นบนเนี่ยด้านขวาท่านเนี่ยจะสูงกว่าด้านซ้ายและ เข่าด้านซ้ายท่านจะสูงกว่าด้านขวาครับ เป็นลักษณะของพิมพ์ทรงท่านนะท่านสร้างหลายยุคหลายสมัยครับ เป็นช่างชาวบ้านที่แกะพิมพ์มาบ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่นะฮะแต่มวลสารของท่านฮะท่านผม มวลสารของท่านจะโอเคครับ นี่ฮะจะมีหินสีเทาเนี่ยฮะ มีมวลสารสีขาวเนี่ยนี่ฮะมีเนี่ยฮะมวลสารก้อนมวลสารที่อยู่ตรงอกท่านเนี่ยฮะนี่ฮะชัดเจนครับเนี่ย เนี่ยหินสีเทานี่ครับนี่ฮะ นี่ฮะชัดชัดฮะชัดชัด นี่ฮะ เม็ดสีขาวครับ เอาได้ดูด้านหลังบ้างครับผม นี่ฮะด้านหลังท่าน เราจะเห็นชัดเจนครับด้านหลังท่านเนี่ยฮะนี่ฮะ จะมีคว้าหรือมีคราบออกนวลๆเทาๆอะไรออกเทาๆเนี่ย ซึ่งเป็นคราบ เกิดจากแคนไซต์แคนไซต์ที่เกิดจากปูนเปลือกหอยขึ้นมานี่ฮะ แคนไซต์ที่เกิดจากปูนเปลือกหอยครับ นี่ฮะ ออกเป็นคราบ เทานะนี่ฮะ แล้วก็จะมีมวลสารต่างๆเนี่ย เม็ดสีขาวครับ นี่สีแดงนี่ฮะ นี่ฮะสีแดงนี่ที่เทาครับเนี่ยฮะชัดเจนครับนี่ฮะ ด้านหลังครับนี่ฮะ จะมองเห็นและชัดเจนมากครับเนี่ยฮะ วันนะท่านออกสีครีมฮะครีมอมน้ำตาลนะนี่ฮะครีมอมน้ำตาลครับ ครับอาจจะดูด้านข้างท่านบ้างครับนี่ฮะ นี่ฮะด้านข้างท่าน ครับมันจะมีรอยครูดนะฮะรอยแยกตัวของ เนื้อ ของท่านนะฮะนี่จะมีเม็ดสีขาวนี่ฮะ หรือเม็ดสีเทาหินสีเทาเนี่ยเนี่ยจะมีเนี่ย รอยแยกตัวรอยครูดต่างๆจะมีอยู่ครับ เอามาดูอีกแถบครับนี่ฮะ นี่ฮะ เม็ดดำนี่เนี่ยเม็ดดำ นี่เม็ด เขาเรียกอะไรเนี่ย ที่นี่เนี่ย สีขาวเนี่ย นี่ฮะท่านชมครับ ครับอ้าวมาดูขยายหน่อย มาดูขยายกันหน่อยครับผม ครับท่านชมขยาย นี่ฮะท่าน ออกวันนะนี่ฮะ ครีมอมเอ่อครีมอมสีออกน้ำตาลน้ำตาลฮะ เนี่ยฮะ ว่าพักท่านเนี่ยเป็นไตเลยครับมีรอยจ้ำเนี่ย มีเนื้อหาท่านเป็นไตเหมือนจะหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับเนี่ยฮะ นี่ฮะท่านชมฮะ เกศชนซุ้มครับ เนี่ยฮะ เส้นซุ้มท่านฮะ หดตัวยุบตัวย่นตัวครับเนี่ยฮะทั้งหมดเลยครับเนี่ยฮะ แล้วจะมีมวลสารเห็นชัดเจนครับเนี่ยฮะนี่เป็นแคนไซต์ที่งอกขึ้นมาจากปูนเปลือกหอยครับท่าน นี่ฮะ นี่ครับ เม็ดมวลสารท่านเนี่ยจะมีอยู่ทั้งนั้นเลยเนี่ยเม็ดมวลสารท่านครับเนี่ย นี่มวลสารท่าน นี่หินสีเทาครับนี่หินสีเทานี่เม็ดดำครับ จะมีครบครับนี่ฮะ ท่านดูฮะนี่ฮะจะมีคราบ แขนใช้จากปูนเปลือกหอยเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ครับ เนี่ยฮะท่านชมชม เอาเดี๋ยวด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลังยิ่งชัดใหญ่เลยครับเนี่ย นี่ฮะ ด้านหลังครับนี่ฮะ คราบว่า เนี่ยฮะ แคนไซต์ที่เกิดจากปูนเปลือกหอยที่งอกตัวออกมาครับ นี่ฮะนี่ฮะจะมีมวลสารต่างๆครบ ครับ นี่ฮะมวลสารต่างๆจะมีครบฮะท่านในในองค์พระท่านเนี่ย เป็นไปตามสูตรของสมเด็จท่านนะครับเนี่ยฮะ ครับ นี่ฮะ ท่านพิจารณาเนื้อหาตรงนี้ฮะเห็นไหม เอาดูด้านหน้าอีกครั้งครับนี่ฮะ นี่ฮะท่านพิจารณากันฮะพิมพ์ทรงท่านฮะ นี่ครับพิมพ์ทรงท่าน และเนื้อหามวลสารท่าน ครับ โอเคครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนครับผมขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงครับ สวัสดีครับทุกท่าน